ขึ้นมาทางนี้ เดี๋ยวผม เราจะล่อให้ โอ้โหยเกือบตาย มันจะตดแล้วดูสิ ปูด โอ้ย เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Pocket Ants สร้างอาณาจักรเจ้ามดดำกันในตอนที่ สิบสี่ กันแล้วนะครับผมแม่สำหรับใน part นี้นะครับ มีข่าวดีกันอีกแล้วนะครับผม เพราะว่าตอนนี้เราทำการใช้ฟีโรโมน เรียกเจ้านี่เลย เจ้า โอ้โหแมลงตดครับผม ที่เรานั้นใฝ่ฝันรอคอยมานาน ระหว่างที่เรากำลังทำการเก็บขาแมลงนะครับ เราก็เรียกได้เจ้าตัวนี้ ก็เลยมาอัดคลิปให้ดูนะครับผม แล้วก็จะบอกว่าตอนนี้นะครับผม เราทำการอัปเกรดตรงนี้มาแล้วเรียบร้อย เพิ่มอัตราความสำเร็จในการรวมร่างอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ คราวนี้จะเป็นเลเวลต่อไปต้องเก็บขาแมลงให้ได้ สองพันห้าร้อย ค่อนข้างจะเยอะกันเลยทีเดียว แล้วก็จะมาแนะนำสมาชิกใหม่ที่มีเพิ่มเข้ามานะครับ นั่นก็คือเจ้าตั๊กแตนสามดาว คราวนี้มีเป็นสองตัว แล้วก็เจ้าแมงป่องอีกตัวหนึ่ง เห็นไหมครับว่าคราวนี้มีถึงสี่ตัวกันแล้ว เจ้าแมงป่องสองดาว แล้วก็นี่เลยครับผม ช่วงเวลากลางคืน เราทำการจับเจ้าด้วงได้มาอีกตัวหนึ่ง กลายเป็นด้วงสองตัว และในตอนนี้เราก็ได้เติมเงินนะครับ ประมาณสามร้อยบาท เพื่อใช้เพชรในการเปิดช่องตรงนี้ เนี่ยผม อ่า ไม่งั้นนี่เก็บพวกแมลงไม่ได้แน่นอน ถ้าแบบนี้นะครับ เราก็สามารถมาเก็บแมลงได้แบบว่าชิลๆสบายๆ เดี๋ยวในวันนี้นะครับผม เราจะลองใช้เจ้าแมลงตดไปต่อสู้กันดูนะครับ อาจจะมีการพาด้วงเลเวลสองไปด้วย แม่กองทัพโคตรจะแข็งแกร่งเลยตอนนี้ ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋ในการต่อสู้แล้วก็รวมร่างในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลย อุ้ย น่าจะใช้แบบว่ามดในการต่อสู้กับเจ้าแมลงตดหลายตัวอยู่นะ โอ้โห ตอนนี้เจ้า มดแดงป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้น เราควรจะมากำจัดเจ้ามดแดงซะก่อน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะเพื่อน งับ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 นี่ตัดกำลัง แม่ปิดเส้นทางครับผม ให้เจ้ามดดำสกัดไปก่อน ระหว่างนี้ก็มา ลุยกับเจ้าแมลงตดกันเลย อยู่ไหนเอ่ย ตรงนี้ เดี๋ยวผม เฮ้ย เฮ้ย รอให้ รอให้ ปูด โอ้โห ไม่โดน ไม่โดน ใจเย็น มานี่ มานี่ เดี๋ยวก่อนเพื่อน อย่าให้ โอ้โห เหลือสามตัว เอาใหม่เพื่อน แม่สงสัยต้องระมัดระวังให้มากกว่านี้ จะจับแมลงตด บอกเลยว่าไม่ชิวอย่างแน่นอน จู่โจมมัน ยับ นี่ แล้วก็ขึ้นมาทางนี้ เดี๋ยวผม เราจะล่อให้ โอ้โหเกือบตาย เฮ้ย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  ไม่โดน ไม่โดน โอ้โหเขาเรียกว่าเทคนิค เทคนิค เฮ้ย มานี่ มานี่เพื่อน เฮ้ย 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 โอ้โห โดนไปสองตัว แม่สามตัวครับผม อือหือ เทคนิคการจับแมลงตดที่แสนจะยากลำบาก รวมตัวใหม่อีกรอบนึง จู่โจมมัน ยับ อือหือ เฮ้ย หลบมานี่ โอ้โห แย่แล้วแย่แล้วขอกัดไปก่อนงับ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 อือหือตายเหลือสี่ตัวเออกัดไปเรื่อยๆกัดไปเรื่อยๆโอ้โหรู้สึกว่าการโจมตีของมันก็ค่อนข้างจะเชื่องช้านิดหน่อยมาเรียกรวมพลโอ้โหตายไปอีกสองตัวเฮ้ยยกเลิกก่อนมาทางนี้เพื่อนมาเล็งข้าไว้เออนั่นแหละแล้วก็ปล่อยให้เพื่อนๆจู่โจมปรูดไม่โดนไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยกัดมันรัวๆฮึบหลบมานี่หลบมานี่เพื่อนโอ้ยโดนกี่ตัววะเนี่ยประมาณสามไอ้เจ้าตัวนี้นี่จับยากพอๆกับเจ้าด้วงเลยนะเฮ้ยมานี่เลยเพื่อนกัดมันงับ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 ปูดไม่โดนไม่โดนเฮ้ยต้องแบบว่าอืมมีการจุกการจุก <laughs> นี่ได้แล้วบอมบาเดียอะไรสักอย่างสุดยอดครับผมอู้ระยะเวลาประมาณหนึ่งนาทีครึ่งพอมาอยู่ในรังปุ๊บตัวนิดเดียว <laughs> เอาละระหว่างที่รอคอยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำการรวมร่างเจ้าแมลงสุดพิเศษกันต่อเอจะรวมร่างตัวไหนดีเอาเจ้าด้วงก่อนละกันรวมร่างเจ้าด้วงสองตัว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขอให้ติดขอให้ติดเฮ้ย นี่เรียบร้อยเจ้าด้วงสองดาวโอ้โหความอึดต้องเพิ่มขึ้นมหาศาลอย่างแน่นอนแล้วก็ตอนนี้ลองรวมร่างเจ้าแมงป่องสองดาวกันดู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขอหน่อยเถอะเพื่อนอืมขอให้ติดเฮ้ย อ่าเฟลครับผมไม่แมงป่องของข้าหายไปตัวหนึ่งไม่เป็นไรขอลองอีกทีหนึ่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย นี่ได้แล้วโอ้โห คราวนี้นะครับผมบอกเลยว่ากองทัพของเรามีตัวสามดาวถึงสี่ตัวกันเลยทีเดียวแถมเป็นแมงป่องซะด้วยระดับแรขนาดนี้กองทัพไหนก็มาเถอะนี่ได้แล้วเจ้าแมลงตดไหนดูสิโอ้โหหน้าตาก็คล้ายๆมดอยู่นะโอ้โหอยู่ตรงนี้นี่เองระดับแรครับผมมีเลือดที่ค่อนข้างจะเยอะใช้ได้นะเนื่องจากน่าจะเป็นด้วงก็เลยมีเปลือกแข็งรู้สึกว่าจะมีการเก็บสารเคมีทั้งสองอย่างเอาไว้ที่ตัวนะครับผมเมื่อเกิดอะไรขึ้นมันจะทำการผสมสารเคมีทั้งสองชนิดเพื่อให้เกิดความร้อนพ่นออกมาเป็นน้ำกรดความร้อนที่อันตรายกันเลยทีเดียวอัตราการโจมตีก็งั้นๆแหละนะ speed โคตรจะช้าเลยพอๆกับเจ้าด้วงไลโน่แต่ก็น่าสนใจอยู่นะเจ้าตัวนี้ตอนนี้เราจะเอาเจ้านี่เลยตั๊กแตนแล้วก็แมงมุมลงมาก่อนเดี๋ยวเราจำเป็นต้องหาแมลงตดเพิ่มอีกตัวหนึ่งเอาละสำหรับตอนนี้ก็ปะลอง battle กันเลยฮือชึบปึ๊บโอ้โหอันดับร่วงมาเป็นพันห้าโดนตียับเลยตอนนี้มาแล้วโอ้โห ดูสิเราจะต้องเรียกแมลงที่ว่องไวไว้ก่อนมีแมงป่องสามดาวอะไรแบบนี้ อืมชิวๆแน่นอนแมลงตดควรจะใช้กับพวกที่เป็นเอ่อฝูงมดที่ปกป้องราชินีนะครับตดทีเดียวน่าจะตายหมดโอ้โห ตอนนี้ก็ชิวๆชิวๆมาเข้ารังอื มดูเหมือนว่านายจะใช้กำลังทั้งหมดปกป้องราชินีงั้นสินะตอนนี้ก็ขอเรียกเจ้าด้วงมาแล้วก็แมลงตดตรงนี้เฮ้ยมันจะตดแล้วดูสิปูดโอ้ยแมลงตายยับสุดยอดไหมล่ะเพื่อนตอนนี้ก็ล่องหนสตันเออเข้าไปบุกเลยเพื่อนอย่างับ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 เออแมลงตดเล็งเข้าไปเล็งเข้าไปแล้วก็โอ้โหตดเข้าไปนี่อืมเรียบร้อยกระจายมาจากนั้นก็ให้กองทัพของเราบดขยี้มันโอ้โหสุดยอดครับผมอุ้ยเจอแมลงตดตายเกลี้ยงใจเย็นเจ้าด้วงของเราเอ้ยโอ้โหตดเจอตดไม่ตายครับผมแต่ตอนนี้โอ้โหการต่อสู้ค่อนข้างจะนัวดูสิแม่แมลงของเราวิ่งออกมาหมดเลยกลับไปต่อสู้เดี๋ยวนี้โอ้ยโอ้โหเจ้าด้วงดูสิโดนลุมขนาดนี้ยังไม่เป็นอะไรอีกขวิดเข้าไปโชว์โอ้ย ตายตายให้หมดตายสิแบบนี้โอ้โหด้วงโคตรอึดบอกแล้ว มาตอนนี้พวกแกเข้าไปลุมหน่อยอือหือเดี๋ยวผมโจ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 เจ้าด้วงแม่นายเดินช้าเหลือเกิน นายต้องมาอยู่ในวงตรงนี้เพื่อจู่โจมตัวอื่นๆเร็ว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  นั่นแหละงับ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 เออเริ่มโมโหครับผม โดนกัดไปเออขวิดแบบว่าค่อนข้างจะแรงครับผม มาจากนั้นก็ลุมเจ้าด้วงจึ๊บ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 เฮ้ยมีโอกาสชนะนะเนี่ยถึงกองทัพนี้จะแข็งแกร่งแต่ก็เฮ้ยสู้ได้อยู่เหลือเวลาอีกยี่สิบวิกองทัพนี้โอ้โห เจอด้วงสองดาวเข้าไปอึดโคตรๆเย่เรียบร้อยคิดดูนะถ้าเป็นด้วงสามดาวความอึดจะขนาดไหนส่วนแมลงตดก็สามารถช่วยจู่โจมเจ้ามดศัตรูได้แบบยอดเยี่ยมครับผมมีการแบบว่ายิงเข้าไปก่อนเพื่อนเลยนะ จู่โจมจากระยะไกลได้สุดยอดจริงๆสงสัยว่าเราอาจจะต้องมีการตามหาเจ้าแมลงตดอีกสักตัวหนึ่งเพื่อที่จะได้ให้ความอึดมันมากกว่านี้นะส่วนแมลงปอหนึ่งดาวนี่ก็ยังอึดไม่พออุ้ยยังขาดแมลงอีกเยอะที่เราควรจะเก็บเดี๋ยวถ้าได้เจ้าไทเกอร์บีมีอีกตัวเราก็จะรวมร่างให้เป็นสองดาวจากนั้นก็จะมาลองรวมร่างให้เป็นสามดาวนะครับผมเราก็จะมีแมลงสามดาวแบบว่าหลากหลายสายพันธุ์กันเลยเอาละเราจะลองต่อสู้กันอีกสักหนึ่งครั้งละกันไปเลยเพื่อนอันดับต้องขึ้นอีกแล้วขึ้นขึ้นลงลงอยู่นั่นแหละตอนนี้มาละเพื่อนตอนนี้นะครับเราจะต้องวางกำลังเหมือนเดิมตัวที่เชื่องช้าไว้ทีหลังเปิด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 อ้อยช่วยด้วยมันกัดข้าเออนั่นแหละงับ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 อืมกำลังเท่านี้น่าจะเพียงพออยู่มันวางกำลังอุ๊ยมดทหารมีด้านนอกด้วย อ๋อถ้าแบบนี้ก็เออค่อยๆชกค่อยๆชกอือหือมดทหารไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่แสดงว่ามีการแบ่งกำลังไปที่ด้านในด้วยหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องเข้าไปดูรู้สึกกองทัพมดคราวนี้มีน้อยครับผมเฮ้ยมานี่ช่วยหน่อยโอ้โหตาย ได้เวลาที่เราจะลองใช้เจ้าด้วงทั้งสองตัว มาเลยเพื่อนฮึบล่องหนแล้วก็สตันมันหรือวางไปกำลังอือหือด้วงสองตัวนั่นแหละตดเข้าไปเลยเพื่อนตดเข้าไปปูด <laughs> เฮ้ยลืมไปเราต้องจู่โจมด้วยแม่เจ้ามดใช้งานด้วยสิเออเออนั่นแหละจึบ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 อือหือตายแบบว่าง่ายดายเหลือเกิน โอ้โห ชิวๆนะครับแม่ตอนนี้ก็อุ๊ยระวังอื้อหือเจ้าเจ้าด้วงมันขวิดมากัดแมงมุมงับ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 การต่อสู้คราวนี้ไม่ค่อยจะยากเท่าไหร่โอ้โหการตดที่แสนจะกระจุยกระจายแมลงตดอือหือสุดเทพจริงๆนี่เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บสามดวงกองทัพนี้ใช้ได้นะเนี่ยสำหรับในคราวนี้ก็เห็นเลยว่ากองทัพของเรามีความแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับก็สำหรับใน part นี้นะครับก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนสำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมหรืออยากจะให้พี่อาตี๋ทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปนะครับแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการทำตอนหน้านะครับผมในตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ